ที่เวทีมวยรังสิตครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศชั่งน้ำหนักเกาะติดตาชั่งศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญวันนี้ครับช่อง True ยู สี่คู่แล้วก็ดูคู่ขนานกับแอปพลายทีวี มวยชกก็ประมาณหกโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยช่อง YouTube ก็ ประเด็นเด็ดมวยไทยส่วน TikTok ก็ชื่อนี้นะครับประเด็นเด็ดมวยไทยแล้วก็หน้าเพจก็ ประเด็นเด็ดมวยไทยสามช่องทางสำหรับการติดตามอ่ะเช้านี้มาดูน้ำนงน้ำหนักแล้วก็ดูเนื้อตัวเช้านี้ครับ คู่แปดครับ
ทำไมขึ้นมาขึ้นลงใหม่ขึ้น
ห้วยเสน่ห์วันนี้เจอ
ไม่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 นิดเดียวลูกจุดหนึ่งอยู่
ขึ้นลงใหม่
วันนี้จะเจอเพชรชัยโยครับ
ศูนย์น้ำหน้า
ขึ้นสุดเลย
ไม่ดีแล้ว
คู่แปด
เออไม่เก่า
เอ๊ะ
คู่แปดคู่แปด
ถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งมาเฟซดิ
ตาแบบมันไม่เก่าอ่ะ
โอ้เสน่ห์
ไปนิดนึงไปโดนหน้าหน่อยไปศูนย์ไม่ขึ้นหน้าศูนย์
อ่ะ
อ่าขึ้น เท่าไหร่ยี่สิบเก้าไป
ถึงไหม
น่าจะเลย ยี่สิบเก้าจุดสี่ลดจุดสี่
นักหำเนี่ย
ชั่วโมงละ
ตาตังนักหำบอก
ยิงให้หน่อย
ดูคนพามาก่อนนะ
มา
เอาตึกเอาร้อยสามสองเอา
เอาเอาเสียงหวาน เก๋าเก๋ารู้เปล่า เออ
อ่ะสามสามร้อย
ร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง
เอ็นร้อยสิบสาม
เนี่ยใจแอน ร้อยสิบสามผ่านไป
มาครับ เอ็นมา
เออไปกินหน่อยก็ไม่กินมึง
เอ็นเจอกับธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ผ่านมาแล้วมาเลยเอา
เฮ้ยช้างมันยังวะ หายมันหักเหรอมันกระดูกแตกใช่ไหมเดี๋ยวเอาไอ้ให้มันไปหาหมอให้เรียบร้อยอ่ะแล้วเอาบิลเก็บไว้นะมันแบบรักษาพยาบาลได้
คู่มวยรอสักครู่นะครับ
ให้หมอตรวจยัง ยังตอนก่อนตอนก่อน ไปให้หมอตรวจไปเดินส่งเอาเลยเองมีใบแพทย์แล้วช่างกินได้เลย
เอาน้ำซุปเอาน้ำซุปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าน้ำซุป
น้ำสุกพิกัดร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบหกจุดหกผ่านครับ
อันนี้ครับนี่ครับคนนี้แหละครับในคลิปที่โด่งดังที่สุด วันนั้นได้ฉีดไป หลายเดือนเลยนะด้วยนะ
พิกัดร้อยสามสิบเอ็ดผ่านครับ
เรียบร้อยครับนี่เนื้อตัวดีมากวันนี้โอ้โห
ไปร้อยสามสิบจุดเจ็ด
ทำมืองี้หน่อยโอเค
มา
อ่ะ มาแรกๆเนื้อตัวไม่ดีวันนี้เนื้อตัวดีมาเลย
พิกัดร้อยสามสิบเอ็ดผ่าน
นี่อาภายครับ
ไป
นี่ครับช้างมงคลมาแล้วครับวันนี้เจอกับปราบศึก ไหน
สี่สิบจุดแปดผ่านครับ
เรียบร้อย เฮ้ยนี่แผนพี่แผนน้องนะคนนี้ ฮะ <laughs> น้องนะ
มา
สองคนนี่อ้าว
ถอดเกงออกมา
คู่แรกครับ
ขึ้นเลยเองไปเยี่ยวมาก็ได้แล้ว
เพชร สี่แปดกิโล
สี่สิบเอ็ดกิโลผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อย
เก๋ายังไม่เก่าแล้ว
เด่นชัยครับ
เด่นชัย
อะไรเด่นชัย
ผู้เก้าผู้เก้า
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ใบแพทย์นะ
ร้อยสาม
นี่
เด่นชัยร้อยสาม ช่างได้ร้อยสี่จุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่
โลครับ
มายามใดก็บ่เห็น
เจอก็สิงห์มาดิ
อ่ะขึ้น
มาเลยบ่ได้มาเลย
ครับ
มาแข่ง
สามสิบเอ็ดผ่าน
เฮ้ย ชื่ออะไร
ไม่ใช่โยครับ
ไม่ใช่โยเอา
ร้อยสี่
ยังไม่ได้เคยไม่ไปลดอยู่ สี่จุดสอง
สิบสอง
ไปเราเรียนสองสี่ ไปเลย
เพชรมนตรีครับ ลดน้ำหนักจุดหนึ่ง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังไม่ลง
มันเป็นมันเป็น
ร้อยก่อนครับร้อยสี่ครับวันนี้เจอกับเด่นชัยนะเจอกับปกเด้งนะ
ร้อยสี่ผ่านครับ
เรียบร้อยครับอ่ะมาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะครับจากเวทีมวยรังสิตครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นคิวของมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญแล้วครับ อังคารที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบแปดครับ สี่คู่แรกนี่ก็เป็นช่องทูโฟยูครับ แล้วก็อีกหกคู่นี่ก็ รับชมทางแอปพลายทีวีดูคู่ขนานไม่ได้เลยนะครับ คู่แรกครับเพชรสายทานครับสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ นี่เพชรสายทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับสี่สิบเอ็ดกิโลเมื่อเช้ามา สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ วันนี้เจอกับเพชรชาบูครับนี่เพชรชาบูจากติ๊กอุบลครับมา สี่สิบจุดแปด อ่าผ่านเรียบร้อยทั้งคู่ครับ คู่ที่สองนี่ใจเอ็นครับนี่ใจเอ็นครับสีเสื้อเจดีมวยไทยยิ้มครับ หนึ่งร้อยสิบสามมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด ส่วนคู่ชกธีรพัฒน์ครับ ธีรพัฒน์อึ้งอุบลครับมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า อ่ะ ส่วนคู่รองนี่เป็นปราบศึกครับนี่สิทธิ์แก้วประพลครับหนึ่งร้อยสามสิบสองมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง ยังไม่ผ่านส่วนช้างมงคลครับ ช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลครับ มาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองผ่านเรียบร้อย ลดจุดสอง คุยครับลูกกอเพชรครับลูกกอเพชรวันนี้พอหลักบุญครับยังไม่เห็นนะครับ เจอกับน้ำสุกครับน้ำศึกบุญลนาจะ มวยไทยนะครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก นี่คือสี่คู่แรกเหลือแต่ลูกกรอกเพชรคนเดียว คู่ห้าก็เพชรเทวดาคนนี้นะครับ ต้องฝากตาฝากฝากชาวบ้านเลี้ยงตานะถ้าจะไม่ผิดคนก่อนได้อาชีพ ห้าหมื่นนานละสองเดือนแล้ววันนี้ร้อยสามเอ็ดมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ด
นี่แล้วมันมันฝ่าเอาอย่างมันมา
เพชรเทวดาสอบุญรักนะฮะวันนี้เจอกับพยัคฆ์ขาวครับ
มวยมันไม่ได้จริง
พยัคฆ์ขาว เจดีมวยไทยยิ้มมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ด มาเท่ากันเลย ว่า
มาลูกบอก
ลูกกอกครับนี่ร้อยสิบ
นี่ไหน
จุด
จุดห้ามา
จุดจุดห้าครับ
ร้อยสิบเจ็ดจุดห้าลดจุดห้า
เกิดจุดห้าสบายสบายครับยอดโพเงินเทวฤทธิ์มวยไทยนะครับ สามสิบเอ็ดกิโลมาสามสิบเอ็ดพอดีวันนี้ก็เจอกับสิงห์สิงห์มณีครับนี่วันนี้ใช้สีเสื้อเปิ้ลนครนะครับในรายการนะฮะก็มาสามสิบเอ็ดจุดสามยังไม่ผ่าน คู่ที่เจ็ดครับตาต้าครับตาต้าปอลาเสือครับ อ่าคู่นี้มีทุนการศึกษา สองแสนบาท ยี่สิบเก้ามามายี่สิบเก้าจุดสี่ลดจุดสี่ยังไม่ผ่าน เจอกับเพชรมนตรีครับนี่เพชรมนตรีวันนี้สีเสื้อโจโจ้มวยไทยยิม ก็มา ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งไม่ผ่านทั้งคู่อะคู่นี้คู่นี้น่าจะเคยปะทะกันมาแล้วมั้ง นะพี่นะเคยไหม
อันไหน
ที่เดิมพันอ่ะ
ไม่เคยต่อย
พอมีเดิมมีทุนการศึกษาครั้งละหนึ่งแสนก็เป็นสองแสน คู่ที่แปดห้วยแสนงครับห้วยแสนงสสปกสุรินทร์ครับ สี่สิบโลวันนี้มา สี่สิบจุดหนึ่ง นะยังไม่ผ่านเจอกับเพชรชัยโยครับ เพชรชัยโยก็เบงทองคำใต้เพชรบุรีครับ มา สี่สิบจุดสอง ลดทั้งคู่นะครับ คู่เก้าครับนี่แสงมรกตครับ แสงมรกตสชัยโย หนึ่งร้อยสี่มา หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง นี่ลดจุดหนึ่ง ส่วนคู่ชกแสงมรกตที่ผ่านนะเจอเด่นชัยครับ หรือว่าเจ้าปกเด้งเก้าเด่นชัยสอ สุจิมาวิทย์นี่มา หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ ยังไม่ผ่านนะครับ คู่เอกช่วงที่สองครับทับหน้าครับ ทับหน้าสอเปรมบุตรครับ หนึ่งร้อยสองครับ คู่นี้ชิงแชมป์มาพลายทีวีนะครับ หนึ่งร้อยสองมา หนึ่งร้อยสามจุดห้า ลด หนึ่งจุดห้า ส่วนวันเฮงครับนี่วันเฮงก็มา หนึ่งร้อยสองจุดห้า นี่คือทั้งหมด
นะครับเอาเกียร์สามสิบ
สิบคู่นะ
เนี่ย
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะ
มันจะสอง ลดลงมาทั้งร้อยเลย
อ่ะมวยรักมวยชอบคู่แรกนี่จัดไปที่เพชรสายทานนะนี่ประเภทมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียว
นะครับ
ส่วนคู่รองนี่ผมยังชอบไปที่ช้างมงคลนะ อันนี้ก็ ลูกบี้ลูกชนเดินลูกอาวุธนี่หลากหลายช้างมงคลและคู่เอกรายการวันนี้ลูกกรอกเพชรกับน้ำสุกดูแล้วน่าจะเป็นหนังม้วนเดิมผมยังชอบไปที่ลูกกรอกเพชรครับนี่ครบเครื่องน้ำสุกนี่บวยหมูเตะขาต่อยหมัดนะวันนี้เพชรสายทานช้างมงคลลูกกรอกนะ ส่วน ช่วงสองก็น่าจะทับหน้าน่าจะดูดีกว่าวันเฮงนะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้ครับศึกมวยมันสนั่นเมืองบกคอหลักบุญสวัสดีครับ